ไหนนี่เลือกตัวผู้หญิงแล้วใส่หนวดได้ด้วยคืออะไร เฮ้ย เข้าไปเล่นแม่งเลย โอ้ยจะส่องแสงสว่างไปไหนวะเนี่ย
ครับผม เออนั่นแหละอยู่ไหน
เรามาถึงเกาะอันนี้แล้ว ตีแม่ง
ข้ามีเอ๊ะ
เฮ้ย ตีกันได้ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า เกียรติไทโบสร้างชนเผ่าตัวเอง
เฮ้ย เราต้องสร้างชนเผ่าแล้ว นี่ตีนี่เลย ไออิดมากินบบีอา เฮ้ยได้อะไรเบอร์รี่เบอร์รี่
ไหน
เบอร์รี่
โดหินมาเฮ้ย อ่ะ
อิดมาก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 าขโมยขโมย
โอ้ยขโมยขโมย
ตายซะตายซะเจ้าเนื้อมนุษย์ ขโมยเนื้อ ใครอีกเนี่ยแม็กอะไรเนี่ย
จะสร้างกระบอก
เฮ้ย ตีแม่งเลย ฮะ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  ฮะหาเรื่องเหรอ เฮ้ย ไปไหน
โอ้แม่
เฮ้ย ฮะ ไปไหน
เอาแม่
อ้าว แม่ตาย
เก็บ ของมันวะ
เอาเนื้อมา
เฮ้ยทำชุดเลยนะ
เออกล่องกลางน้ำ
เฮ้ยฉลามฉลาม
เฮ้ย ได้มาไอ้ลัคกี้บอยที่เราโดนตบเกือบตาย
เออ
โอ้ย ไม่
ฉลาม เอ๊เนทอยู่ไหนวะ
คนที่เล่นนี่คือใครก็ไม่รู้นะครับนะ ไม่ต้องสนใจมันหรอก
อ้าวหาเรื่องแล้ว
ไปที่ไกลกันไปหาบ้าน
หา
เฮ้ยมันวางกล่อง เฮ้ยมาขโมยของมัน เฮ้ย ใครวางกล่องให้ได้ไง
บอก เก็บใบไม้มาสร้างชุดเก็บใบไม้มาสร้างชุด
อ้าวไอ้แม็กตาย
อะไรอ่ะ
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
ไม่แม็กมันไม่ได้ตายแม็กมันเจอเกรดไทรนี่คืออะไรอุ้ย
ไม่เรา จะฆ่าไอ้แม็ก เอาไม่ใช่นี่มันซูเปอร์นี่หว่า ฆ่าเฮ้ยเราทุบโกเชสมันก่อน ฆ่าไปเราทุบโกเชส <laughs> อ้าวหนีไปแล้วหนีไปดิจะเอาของ
อะไร
โอ้ เอาของ
มีอะไรบ้าง
โอ้ยแอปเปิลแอปเปิล มีแร่ด้วย
เฮ้ยขอแอปเปิ้ลด้วยขอแอปเปิ้ลด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเก็บใบไม้มาใบไม้เอาไปสร้างชุด
เออขโมยขโมย เดี๋ยวเราต้องใส่ชุดแป๊บ
ระวังกระเป๋าเต็มนะ
เป๋าเต็มแล้ว เก็บของที่อยู่ที่พื้นเมื่อกี้ เรามา loot ของชาวบ้านเขาเล่นเนี่ย
ตะกี้มันปล้นจะชัดดูยังไงก็ปล้น
โคตรเร็ว
กี้ก็แบบเขากำลังวางกล่องอยู่ดีๆเดทแล้วแบบเราสองคนวิ่งเข้าไปชาร์จเขาคนนึงเอากระบองไล่ตบคนนึงทุบกล่อง
ไม่ผิดป่ะ
แม่งโคต รขบวนการ
เฮ้ยเจอตัวอะไรอ่ะ
ใน
มีตัวอะไรด้วย เฮ้ยมันฆ่าตัวอะไรอ่ะ
หมูเปล่าหมูเปล่าเอ้ยแล้วมันคนที่เราตีเปล่าวะ
อ้าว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 
คนที่เรา
อ้าวอ้าวใช่ด้วย super cat อ้าว
เฮ้ยล่ามัน
เออเอาเนื้อมา เฮ้ยไอ้นี่ดูมันจะโหดตัวอะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
เก็บไว้ก่อน ทำอะไร
มันตัวอะไรเอา เต็กเต้คือตัวอะไร
อ้าว บัก อ้าวไป
เก็บเนื้อมาเก็บเนื้อมา
ของจะเต็มไม่แล้วหาบ้านแล้ว เฮ้ยคนเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ย หนีไปแล้วอะตรงนี้แม่งดูเด่นไปปะ
โอ๊ย เดิน ไม่ยิ่งเด็ดยิ่งดี
เออดีดูโหดอยู่แล้วสร้างฮัทมาเลย
คนจะมาตีเราง่ายเออสร้างเลยฮัทอยู่ไหน
นี่ฮัทนี่โอ้โอ้โห
โอ้เป็นฮัท
เฮ้ยมันยังไงเนี่ย
ด้วย แคมไฟแคมไฟ นี่แคมไฟเฮ้ยเฮ้ยมีคนบุกมีคนบุก
เออ เฮ้ยบุกก็ตีมันดิ
ด้านหลังมีคนบุก
เฮ้ยเฮ้ยลุมตีเลยไอ้ซิเบิล
ได้ เลย เอามันแค้น
เฮ้ยเยอะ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 อ้าวเยอะเหรอ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตีแรงว่ะ
ตีกันเองปะวะ
มันจะตีกันเอง เฮ้ย ตายซะ
โอ้โห
เออ
มึงจะตายแล้วเนทมึงกินเนื้อเร็วนี้เลยเก็บเนื้อมันมาเก็บเนื้อมันมา
ไหนเนื้อเนื้อเนื้อ
เก็บเนื้อย่างเดี๋ยวเก็บเนื้อเอาไปย่างเดี๋ยวเราไปย่าง
เฮ้ยเรามีตรงนั้นมีเนื้อย่างเดี๋ยวไปกินเนื้อ อีบังอาจจะบุกเรา
นี่ นี่
สร้างกล่องดีกว่า
ดูนี่นะเนี่ย
อะไร
ดูนี่
ไหนเฮ้ย ตีแม่ง
เฮ้ยมันมีคนมาบุกอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยคงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมันใส่
อย่าเพิ่งเขามาดีเขามาดีเขามาดีใจเย็น
อ๋อ ดีจ้า
เขามาดีเขามาดี
เฮ้ยเขาใส่ชุดเหลือง
เรื่องเราเดือด เฮ้ยเขามาทำ
เฮ้ยมันเผาเหล็กได้ไหม
เฮ้ยมัน เออเผาเหล็กเปล่า
ไม่ได้ว่าอยู่
แต่เราเวล3อยู่เลยเฮ้ยเขา say hi งั้นเราจะไปตีเขา
ไหนเขาคุย
เราจะ say hi กับเขาไง เฮ้ยเขาแบ่งเนื้อให้
เอ้ยดีว่ะ
เขาแบ่งเนื้อให้ ขอบคุณครับ
เมียที่เราทำตัวเร็วตลอดแท้ๆอ้าว
ไม่เขาไม่รู้ไง
เฮ้ยเขามาอยู่ร่วมทีมกับเราดีเลยจะได้ไม่ต้องสร้างให้เขาสร้างไป
ไปเนสไปล่าสัตว์กันเพื่อทำให้เวลเพิ่ม
ออกล่า
ไปหาลัคกี้บอยเอ้ยเห็นตัวหนึ่งแล้ว
ไปลุมตีเลย ไอ้เลิกกี้ไอ้เลิกกี้เลิกกี้โบยเอ้ยตอนนี้ใกล้ตายแล้ว
ตี เรืออัพยัง
เฮ้ยเวล เหลือครึ่งหนึ่ง ปึ๊บโอเคป่ะไปต่อ
หาลัคกี้บอย
อยู่ไหนเลิกกี้โบยเฮ้ยอีกวางตีแม่ง
ไป
โอ้โอ้
ตัดไม้ดิ
มันชื่อบันโต
สปอน บ้านโต
บันโจเป็นช่องช anel หนึ่งเนี่ย
สวัสดีนะครับ ชาวอินเตอร์
เฮ้ยไฮนี่คืออะไร
หนัง
อ๋อ นึกว่าซ่อน
ทำไงต่อ
อยู่ดีก็เจอซ่อน
คนละหายหา เขาวาง
โอ้วางกล่องรัวๆเลยบุกไม่ได้ด้วย
ต้องทุบเข้าไป
ทุบได้เหรอ
เฮ้ยทุบเข้าไป
เอ้ยได้ว่ะโอ้ยแข็งแข็งแข็ง
เฮ้ยมึงจะไปวอเขา เขาเปิดประตูอ่ะเขาเปิดประตู
ออกไปแล้วอยู่แล้วบาย เฮ้ยมันออกมาแล้ว
มาดี โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหบ้านถล่มเลยเว้ยเฮ้ยไข่
เฮ้ยขโมยแม่งหมดไก่ด้วยขโมยก็อีกตีไก่แม่งเลย
เก็บไข่มา เก็บไข่ไก่ เฮ้ย
เฮ้ยบาเล่เอาโอ้ของเต็มของเต็ม
เฮ้ยมันมีคนตีมันมีคนตีเอ็
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
ป๊อก
ไอ้ป๊อก
ป๊อก
คนไทยไหมเนี่ยเฮ้ย ชื่อคนไทย
ป๊อก
ไอ้ป๊อกทำอะไรเนี่ย
ไล่ตีมันอยู่ วิ่งหนีเราเด็ดเราตีมันไล่ตีมันเออตายแล้วป๊อกป๊อกเอาเฮียเด็ดตายเด็ด
โอ้ยตาย ไม่มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันเลือกเผ่าเนี่ยเผ่าอะไรดี
เลดเลย
เอาสีอะไรดี
กิน
ได้ใครจะเป็นหัวหน้าเผ่า โอ้โห
นี่ นี่
ตึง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  ชวนมาดิ ชวนได้ป่ะ
มาอยู่กับเราซะเฮ้ยไอ้ป๊อก มึงอะไรเนี่ยป๊อกกูเจอไอ้ป๊อก
อ้าวไอ้ป๊อกตามล่าหัวหน้าเผ่าแล้วแหละ
เดี๋ยวกลับบ้านแบบ
เฮ้ยป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกอยู่บ้าน เฮ้ย
ป๊อก
ไอ้ป๊อกไอ้เลวไอ้ป๊อกไอ้เลวตายซะ ตายซะ
แม่ง ตบ
ตายซะเฮ้ย
ฆ่ามันให้ได้
เฮ้ยฆ่าไม่ได้แล้วลาก่อนไอ้ป๊อก
เอ้ยเออ ไอ้ป๊อก
ขโมยหนังมัน
แม่ง
ขโมยของไม่หมด แล้วก็หนี เราเป็นศัตรูเผ่าสีแดงนะครับแล้วเป็นพันธมิตรกับเผ่าสีเหลืองเราเจอบันเต้ยักษ์ว่ะ มันชวนเข้าเผ่าไงวะ
อ้าว
เนี่ยเรากลายเป็นหัวหน้าเผ่าเขียวเลย เนี่ยชวน
มันชวนยังไง
ก็กดไปที่ชื่อข้างๆกดไปที่ชื่อข้างๆ
อ๋อเรารู้แล้วชวนยังไง
เฮ้ยเผ่าเขียวเผ่าเขียว
แตนแมมมอส โอ้เผาเขียวช่วยกันตี
ตีแม่ง เผ่าเขียว แล้วมันไม่อยู่เผ่าเหลืองวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเดี๋ยวไอ้นั่นมันมาเม้นบอกเฮ้ยเหลืองเหลืองเหลือง
เอ้ยเดี๋ยวตีกันเอง เฮ้ยเดี๋ยวเราถามกันว่าถ้าเกิดเผาเขียวด้วยกันมันตีด้วยกันได้ปะ
ดูดิ ดูดิ
ตีได้ปะ
ลองตีเลย ไม่เห็นได้
เออเลือดไม่ลดแสดงว่าอยู่เผ่าเดียวกันตีไม่โดน
เออดีเผ่าเขียวเฮ้ยได้โอ้
เออ
level up ด้วย
บ้านของเรา
เก็บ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  ฮ่า เฮ้ยเผ่าเด้ไอ้ป๊อก
เฮ้ยเผาแดง
ไอ้ป๊อก
เฮ้ยป๊อก
ป๊อก
นี่
เฮ้ย
ตัง
ไอ้นั่นมันออกจากเผ่านี้แล้วนี่หว่า ชวนดิ
เอาอะไร
เผ่าเหลืองอ่ะ
เออนี่ชวน
เฮ้ย
เขาเหลืองเฮ้ยเขาจอยเหลืองแล้ว
โอ้โหจอยเขียวจอยเขียว
อ๋อจอยเขียวเออจอยเขียว
นี่แหละ
เฮ้ยเราปลูกผักได้ด้วยนะ
พลังแห่งพรรคพวกสายเขียว
เรา
ได้เนี่ยไฮแพนได้เกาะ
ห้าสักทีเออเวล 5แล้ว
ของ
เฮ้ยได้เกาะใหม่แล้ว
เกาะหนัง
ได้เกาะหนังนี่ต้องล่า
แล้วก็ได้มองดูด้วยมองดู
สัตว์ ไปเน็ต
เปิดซะ
ออกไปล่า
แม่งปิด
โดยสำรวจโดยสำรวจ
ได้
โดยสำรวจโดยสำรวจ
ดูสำรวจมาแล้ว
ไป
ข้าจะฆ่าไททันที่หมดเลย
ล่า
เฮ้ยไม่ใช่จะฆ่าเลสไทยให้หมดเลยเผ่าแดง
เลดไฟ
เขาเด็กบังอาจมากไอ้ป๊อก คนไทย เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยเนื้อตักแห้ง
เฮ้ยทำไงวะ
เฮ้ยกับดักปลาเหรอ
เอ้ยใช่ใช่มันมีกับบาร์อยู่ปิกแท็บ
ขโมยเนื้อแม่งเลย
นี่ไง เฮ้ยบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆแม่น้ำนี่
ขโมยแม่งขโมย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 ปลาให้หมด ขโมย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 เออโหโคตรเยอะฟิตแท็บตีแม่งเลย
โอ้ โห
ใครไม่อยู่กับเผ่าพันธุ์เราต้องตาย
เฮ้ยตลาด ไอ้ป๊อกมาไอ้ป๊อกจะไปตีใส่แมมมอส
อ้าวไปตีป๊อกกันไปไปไป
โอ้โหแม่งใส่ชุดเหล็กมากูไม่กล้าบวกเลย
เฮ้ยหนีป๊อกเถอะไปแล้วบาย
เฮ้ยอย่าไม่ ไปไม่ใช่ไอ้ป๊อกไม่ใช่ป๊อกมันชื่อสกา
เฮ้ยนี่มันในหัวหน้าทีมแดง หัวหน้าทีมแดง
เฮ้ย
เฮ้ยมันตีเฮ้ยโอ้ย
ตี
สครับ เออเออเออ
ถ่ายแล้ว เรากำลังจะตายเดฟ
เออเออ ไม่นะ
ไม่น่าสู้เลย
ทีมแดง เออ หนีครับเฮ้ยเออไม่ไอ้สกราบ ปะปะปะกะกะโอ้ยมุกเก่ามีจะเล่นอีกโอ้ย
แก เอ้ยไอ้ทีมแดง
ไอ้สกาซ่า ช่วยด้วยดีดีเซตดีเซต แม่งชูหูใครโอ้ยตายเฮือ
ตายแล้ว
ไอ้ทีมแดงไอ้เลว ทำไมบ้านเรามันเละขนาดนี้เนี่ย
อะไรขึ้นกับบ้านเรา
โดนทุบประตูแตกแล้ว
วะ ตายแล้วไง ซ่อมประตูก่อน
เฮ้ยมันทุบบ้านดิสกาซ่า
เฮ้ยหัวหน้าทีม โอ้เวล21เลยนะ มันเวล21เลยนะ มันเวล21เลย
แม่งเวลเยอะมันหัวหน้าทีมอ่ะไอ้โห
แม่งแย่
บ้านเละแล้ว เราต้องย้ายถิ่นฐานหรือเปล่าเนี่ย ทีม
มันไล่ตามเรามาเลย
แม่ง บ้านพังหมดแล้วเนี่ย
โอ้มันไล่ตามเราจริงๆด้วย หน้ามันจะฆ่าเราอะ
โอ้โห
วาย
แม่งแค่เสื้อต่างสีทำไมต้องทำอย่างไรโอ้โหเดี๋ยวเราเปิดเพลงหนุ่มน้อยให้ฟังเนี่ยท่านผู้ชม
แค่สีเสื้อไม่เหมือนทั้งสองแต่บางในนี่สีไทยนั่นสีมึงนี่สีกู ความหวังพังทลายแต่นี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย